สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก อ่า TikTok TikTok ที่มีเสียงบ่นนะมีคลิปเสียงบ่นเรื่องระบบการศึกษาไทยนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับ นานาประเทศแม้แต่ ใน เอเชียด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ดูเหมือนว่าจะ ต้อยต่ำลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ พอได้ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ หลากหลาย ความคิดนะคะความเห็น ซึ่งก็อันนั้นก็เป็นความเห็นซึ่งเป็นความเห็น นะคะแต่ ระบบการศึกษาจะเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่อันนั้น แล้วแต่นักการศึกษา ของ อะไรอะ ของไทยนะ คือผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารระดับอะไร ในกระทรวงนะคะว่าจะ ปรับเปลี่ยน นโยบายหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นไปอย่างไรนะคะ มันก็มีหลากหลายความคิดนะมีหลากหลายความคิดที่จะ พัฒนาใช่ไหมคะก็ก็ดีอะค่ะมันก็เป็นปัญหาทั้งนั้นแล้วแต่มุมมองของใคร มุมมองของนักเรียน หรือมุมมองของผู้สอนหรือมุมมองของผู้บริหาร ใช่ไหมคะ แต่ในแง่ของย่า นะย่าในฐานะของ เคยเป็นผู้ ผู้สอน นะคะ จากประวัติที่ย่าเคยเป็นเป็นครูมัธยมมาก่อนนะคะแล้วก็มา สอนนะคะเป็นครูพิเศษนะคะหลายๆระดับนะคะคือไม่หลายๆระดับส่วนใหญ่เป็นครูพิเศษของระดับปริญญาตรี นะคะเป็นส่วนใหญ่ ก็ เนี่ย จากประสบการณ์เนี่ยนะคะ ก็ทำให้ ย่าก็ มานั่ง คิด หาวิธีการในการพัฒนาเนี่ยใช่ไหมคะ พัฒนาเด็กหรือพัฒนาการสอน เพื่อให้ได้ ใช้จริง นะโดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องนำไปใช้ในการเรียนรู้เพราะว่า เอกสารวิชาการส่วนใหญ่จะเป็น ภาษาอังกฤษนะเพราะฉะนั้นถ้าเรายัง ไม่ ไม่มีศักยภาพทางด้านภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้อ่อนด้อยหรือ ไปไม่ได้เลยนะคะทำให้การเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ที่เรียนพิเศษอ่ะ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ โรงเรียนที่สอนพิเศษเนี่ย จึงเป็นสถานที่ที่ทำรายได้ดี ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรียนใน โรงเรียนเนี่ยไม่เป็นผล แต่เขามักจะไป ไปหาความรู้เมื่อ มีเป้าประสงค์นะคะ เป็น for specific purpose ของเขา ทำให้โรงเรียนเหล่านี้ มีกิจการที่ดีทีเดียว ในขณะที่เรียนในโรงเรียน กี่ปีเป็นหลายปีแต่ไม่สามารถนำมาใช้ได้เลย นะคะ ว่าตรงนี้ แม่ก็มองว่าเออ เราจะทำยังไงที่จะช่วยตรงนี้ได้นะคะ ตั้งแต่เริ่ม นะตั้งแต่เริ่มเป็นเด็กเล็กเนี่ย ย่าก็มองตรงนั้นแหละตั้งแต่เป็นเด็กเล็กขึ้นมาเป็นมัธยมต้นมัธยมปลาย แล้วก็ปริญญาตรี พอปริญญาตรีนี่คุณต้องใช้ได้นะ นะคะศักยภาพต้องดีพอแล้วอะไรเงี้ย นะคะ อันนั้นเป็นภาษาอังกฤษในขณะเดียวกันเนี่ยเด็กๆหรือพัฒนาขึ้นมา สูงขึ้นมาด้วยก็ได้เป็นระบบ คือมองทั้งระบบของการเรียนการสอนด้วย คือย่าก็ ที่ทำคลิปเนี่ย ก็เมนไปที่ตรงเนี้ยสองประเด็น คือ การศึกษาภาพรวมด้วย ใช่ไหมฮะอย่างมีอันนึงซึ่งเป็นทฤษฎีของย่าเองก็คือเรื่อง uh, five steps for kids programming strategy ใช่ไหมฮะมี five steps นะคะ ซึ่งตรงเนี้ย ย่าก็ ทำเอาไว้เพื่อคิดว่าจะพัฒนาเด็กโดยเป็นขั้นตอนเลย เป็นขั้นตอนว่ามียังไงยังไงบ้างคุณสามารถนำไปใช้ได้ตั้งแต่ เด็ก แรกเข้านะแล้วก็ประถม แล้วก็มัธยมต้นมัธยมปลายหรือถึง ปริญญาตรี โดยใช้สเต็ปนี้ในการกำกับ ใช่ไหมฮะในการพัฒนา ใช่ไหมแล้วก็ย่าก็มาโฟกัสเรื่อง self study self study เพื่อให้เด็ก อะไรฮะ อยู่ในโลกปัจจุบันได้อย่างดีไงตอนนี้การเรียน การเรียนรู้เนี่ยการเรียนการสอนเนี่ยมันในห้องเรียนมันไม่พอแล้ว บนแพลตฟอร์มมีความรู้มากมายซึ่งเราจะต้องให้เด็กเนี่ย เข้าไปสู่ตรงนั้น ใช่ไหมฮะ ตอนนี้โลกมันมันวิ่งไปไหนไหนไหนแล้ว แต่เรายังใช้ handbook หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันจะไม่ทันการแล้วนะคะความรู้มันก็ต้องหลากหลาย เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง เราจะต้องมี question อะไรให้กับเด็ก เราควรจะต้องมีโปรเจกต์อะไรให้กับเด็กเพื่อที่จะไปค้นคว้าหามาเพื่อให้มัน support สิ่งที่เขาอยากรู้อยากได้อะไรเงี้ย มันต้องมีตัวนี้ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกวิชาทุกอะไรเนี่ย ควรต้องให้เด็กมี self study นะคะในยุคนี้คำว่า self เนี่ยมีติดอยู่ทั้งหมดไม่ว่า self confidence นะคะ self reliance อ่าพึ่งพาตนเอง มีอะไรอีก self interest นะคะ self ทั้งนั้นนะคะของย่าใช้ว่า self study นะเพราะอะไรอ่ะคุณยังอยู่เป็นเป็นเด็กระดับต้องศึกษาอยู่อ่ะย่าให้ self study คุณต้องหัดศึกษาเอง เราจะทำอย่างไร เราจะโปรแกรมเด็กยังไงให้เด็กพึ่งพาตนเองได้นะคะให้เด็กพึ่งพาตนเองได้ให้เรียนได้ย่าเนี่ยมีทฤษฎีของย่าเองนะคะอย่างที่บอกคือมีห้าขั้นตอนในการที่จะโปรแกรมเด็กนะคะให้พัฒนาขึ้นมาเป็นเด็กที่เห็นตัวเองนะคะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรยังไงโดยที่เราไม่ไปบังคับ เราโปรแกรมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆดูจากพฤติกรรมของเขาความสนใจของเขาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สิ่งเหล่านี้ย่าไปนำเสนอใครก็ยังไม่ได้เป็นที่สนใจนะซึ่งจริงๆย่าต้องการมีเด็กเพื่อที่จะลองใช้ทฤษฎีนี้แต่มันยังไม่เป็นผลต้องบอกอย่างนั้นนะมันไม่เป็นผลอาจจะเป็นด้วยตัวเองไม่ได้อยู่ในสถานะที่อยู่ในสถาบันใดสถาบันการศึกษา เพราะแยกออกจากสถาบันนั้นออกมาแล้ว แล้วมาอยู่ในอะไรส่วนของข้าราชการพลเรือนนะคะอยู่หน่วยงานอื่น คือทิ้งอาอาชีพความเป็นครูไปนะคะอย่างเป็นทางการครูอย่างเป็นทางการ คือไม่มีตำแหน่งของเป็นอาจารย์หรืออะไรไม่มีตำแหน่งนะคะดังนั้นทำให้ย่าไม่เป็นไม่ได้รับการยอมรับในทฤษฎีนี้แต่แต่ก็อยากนะคะอยากจะทำยังไงก็ได้อยากจะ เสียสละคืออยากจะ ทำให้เห็นเป็นรูปธรรม อย่างนี้แหละที่ย่ามองว่า ในต่างประเทศเนี่ย นะคะอย่างที่ ย่าเคยพูดในคลิปก่อนนั้นว่า ทำไมเขามี เอ่อหนังสือที่เป็นทฤษฎีต่างๆอยู่มากมาย ในประเทศของเขาแล้วเขาเก็บไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเนี่ย ใช่ไหมคะอย่างอย่างเงี้ยอย่างของย่าเนี่ยย่ามีอย่างเงี้ย แต่ย่ายังไม่ได้รับการพิสูจน์หรือยังไม่ได้ทำการ อ่า เขาเรียกอะไรสร้างความน่าเชื่อถือ self ไอ reliable ไม่ได้หา reliable นะคะของทฤษฎีนั้น นะคะแล้วไม่ได้มี การทดสอบ ใช่ไหมคะจะได้เพื่อเป็นการยืนยันผล ใช่ไหมคะเมื่อมันไม่มีขั้นตอนนั้นเนี่ยการยอมรับมันก็ไม่มีหรือว่าเราจะไป ทำเป็นรายงานมันก็ ล่องลอยเลื่อนลอยมันไม่มีสิ่งที่มา support ไอ้ความคิดหรือไอเดียนี้เพราะมันยังไม่ได้มีการ testing นะมันยังไม่ experiment ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ย่าก็จะมีจุดด้อยตรงนี้ละนะเขียนได้แต่ มันเป็นทฤษฎีที่ไม่มีการยอมรับ นะ ถามว่าเอาไปเสนอที่ไหนไหมไปเสนอ แต่ไม่ได้รับความสนใจ ตรงนี้ก็เพราะอะไรเนี่ย อันนี้เป็นอันหนึ่ง นะ เหมือนมัน คุณต้องการคนที่ตำแหน่งอาจารย์ ใช่ไหมคะแต่ไม่ได้ถามถึง ประวัติหรือที่มาของ ของย่าเลยว่าเอ้ย ย่านี่มาจากไหนอย่างไรทำไมมีความคิดอย่างนี้ได้อันเนี้ยเพราะย่าไม่ได้รับโอกาสนั้นเลย นะคะไม่ได้รับโอกาสนั้น ไม่สามารถที่จะไป โชว์หรือ present ให้ที่ไหนคือให้เคย present เหมือนกัน แต่ก็คือลงเอยว่าเหมือน ไม่ชัดเจนอะ เป็นบุคคลไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย เพราะเราพูดได้ไม่เต็มปากเพราะเราไม่ได้มีตำแหน่ง นะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ว่า คนที่อาจจะ มีศักยภาพแต่ ก็ไม่ได้รับโอกาสด้วยคุณมีข้อจำกัดทางวุฒิหรือประสบการณ์ นะคะซึ่งจริงๆนะย่าจะบอกว่าย่าก็มีประสบการณ์ ทั้งการสอนถ้าถาม แล้วขอดูเรซูเม่ของย่าใช่ไหมฮะประวัติ การทำงานหรืออะไรเนี่ย ย่าจะสอนมาตลอดเวลา ใช่ไหมคะ และ คอร์สที่ย่าเรียนมาก็เรียนตรง ไม่เช่นนั้นย่าจะสอบเป็นอาจารย์ไม่ได้ แต่ สิ่งเหล่านี้นี่คือปัญหาที่ใครๆบอกว่า อืม คนเก่งๆไม่ได้ อ่า ไม่ได้อยู่ในระบบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ซึ่ง ซึ่งย่าก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นหรอก ไม่ได้คนที่สอนเขาก็อาจจะเก่งอะนะ ใช่ไหมคะ แต่ว่า คนที่จะยอมเสียสละอะ ใช่ไหมคะ ในเมื่อเรา เราพร้อมที่จะ ช่วยพัฒนา แต่ไม่ได้รับโอกาสนั้นนะ นี่มันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง ใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นอีกปัญหาหนึ่ง ซึ่งย่าก็อยาก พูดให้ฟังอะนะ ใน ใน ในขณะที่หลายๆคนต้องการที่จะแก้ปัญหากัน เขาก็คงจะแก้ทั้งระบบของกระทรวงตามระบบลงมานะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าผู้สอนหรือผู้บริหารสถานศึกษานะคะ สถานศึกษาของตัวเองเนี่ย ในเมื่อมันมี curriculum ที่มันออกมาเป็น general แล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะใส่เทคนิคหรือใส่อะไร purpose อะไรของคุณลงไปก็ได้ นะคะ ซึ่งย่านี่ก็เคยเขียนเป็นหนังสือ เป็นหนังสือเอาไว้เลยว่า ไอ้เนี่ย ระบบการศึกษาควรจะเป็นในรูปแบบใด อืม ย่าก็เขียน มันควรจะเป็น based on อ่า อะไรอะ culture หรือ based on ชุมชน ใช่ไหมฮะ มันไม่ใช่เป็น เสื้อโหลอะไรอย่างเงี้ย แล้วย่าก็มี flexible curriculum นะ ยุคนี้ต้องเป็น flexible แล้ว แล้วย่าก็มี กำหนดไว้ว่า flexible มี ขั้นตอนทำอย่างไร มีหมดค่ะ ติดตามที่ Mama Yai เนี่ยนะคะ ลองมาติดตามคลิปของย่าดู ย่าอาจจะไม่ คือเป็นบุคคลที่พูดไม่เก่งอ่ะ ย่าจะเป็นคนพูดช้าหรืออะไร จังหวะในการพรีเซนต์อาจจะ ไม่ ไม่น่าสนใจ แต่เนื้อหาช่วยติดตามแล้วก็จะได้รู้นะคะ จะได้รู้ว่ามันมีหลายๆความคิดหรือแนวคิด ที่น่าจะเป็นประโยชน์ นะ ตรงนี้แหละพอ พอได้ยินก็นึกอยากจะ อืม อยากจะพูดอีก นะคะ อยากจะพูด เชื่อไหมว่า ตัว แนวคิดของย่าเนี่ยก็มี ชาวต่างชาตินะ เข้ามาให้ความสนใจ เพราะว่าบางครั้งย่าจะใช้ภาษาอังกฤษ ย่าจะทำคลิปเป็นภาษาอังกฤษ มีชาวต่างชาติเข้ามาให้ความสนใจอ่ะ แล้วมาชวนย่าไปทำอ่า ชวนย่าไปทำไอ้ตัวคอร์สอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคอร์สอบรมอ่ะ แต่ย่ากลัวถูกหลอกใหญ่ก็ย่าก็ ไม่ไม่ได้สนใจทำตรงนั้น อืม แต่คนไทยด้วยกัน ไม่ได้สนใจ ไม่มีผู้ติดตาม ไม่มีใครสนใจเรื่องนี้เลย ซึ่งย่าก็ เออ แปลกใจมาก เอ๊ะ แต่อาจจะไม่แปลกใจหรอก เพราะว่าเราไม่ใช่คนดังไง <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นขอบอกว่า อย่าคิดว่าคนไม่ดังแล้วจะไม่มีอะไรให้ฟังนะคะ อ่า ฝากเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ไว้ด้วย อย่าไปดูหน้าตาที่คุ้นเคยจากหน้าจอทีวี ซึ่งบางทีมันไม่มีอะไรใหม่หรอกนะคะ ช่วยติดตามคนที่ อ่าอยู่ในซอกหลืบของโลกบ้างนะคะ ให้เขาได้รับโอกาสได้นำเสนอสิ่งใหม่ๆบ้างนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกว่ามีอะไรใน คลิปของ Mama Yai จาก YouTube นี้บ้างนะคะ ลองติดตามกันดูค่ะ เผื่อจะมีอะไรพอเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ